ลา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 คอขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นครล่าขุมทรัพย์กับ Tomb Raider ไพ่ทำนายในวันนี้ได้แก่ Ace of Pentacles Page of Swords และ Ten of Pentacles ฉันอ่านถูกปะ <laughs> ไอ้ Ace of Swords Ace of Swords อ๋อ ถูกเลยมั้งถูกแหละ ถูกแหละ ฉันอ่านถูกอันปะวะ ฉันอ่านฉันฉันไม่ได้อ่านผิดใช่ไหม ไอ้ขอดูแป๊บนึงนะจ๊ะ อ๋อโอเค สำหรับใครที่เป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรตั้งใจศึกษาทำงาน อาจจะได้รับอ่า ลืมอี Page of Swords มันคือเพียงแค่คุณลองกล้าคิดกล้าลงมือทำตัดสินใจ ความสำเร็จอาจมาหาคุณในไม่ช้า ไม่ช้านี่ไม่รู้จะเป็นหลักหลักปีหรือหลักเดือนหรือหลักร้อยปีก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ถ้าคุณ ฉลาดเก่งพอที่จะลงมือทำคุณประสบความสำเร็จแน่นอน ก็อยู่แล้วแหละ ก็ก็แค่ลงมือทำ <laughs> ถ้ามัวแต่รอไม่ลงมือทำมันก็ ไม่ได้อะไรอะเนาะ ฉันหลบตรงไหนได้ว่างวะ จริงอยู่ว่าเป็นสายบู๊แต่ขอหลบหน่อย เฮ้ยอย่าหันปืนมาทางกูสิวะ มืดแล้วมองไม่เห็น เวนเลย หลอดไฟขาดอีกแล้วหรือจะเชื่อพวกแม่งใช้งานได้ไงนานขนาดนั้นจะไปรายงานตัวอย่าได้อะไรไหมมันยังไม่รู้ว่าฉันอยู่ตรงไหนไม่ละของครบแล้ว อืม อย่ารู้เยอะอย่ารู้เยอะ ใช่อย่างนั้นแหละสงสัยอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวค่อยๆค่อยเดินเข้ามาหา ค่อยๆเดินเข้ามาหา ตายหมดยัง ฉันเห็นนะตรงนั้น สักนิดนึง อุ้ย พลาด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  เอาหัวไปไปไหนแล้ว ตายยัง หมดยัง หมดหรือยัง ฆ่าได้คือฆ่าเกลี้ยงเลยค่ะ หมดยังอ่ะ หมดยัง คือตัวละครไม่หมอบแล้วแปลว่าหมดแล้วเหรอ นี่ฉันสอยสไนหมดเลยเหรอ ไอพวกนี้ซอมบี้หรือไงวะเนี่ย คือทำไมแถวนี้มันไม่เน่าไม่เปื่อยกันหรือไงวะ ทำไมมีแต่ตัวละครไม่เน่าไม่เปื่อยอ่ะ มีอะไรให้เก็บอีกปะ อย่าเพิ่งผ่าค่ะ หาตัวก่อน มีอีกไหม มีให้เก็บอุ้ยมีของของ ของเต็ม เพราะไม่ค่อยได้ใช้กระสุนก็บอกแล้วไอ้นี่มันดีกว่า ธนูมัน โดนหัวนัดเดียวก็คือปุย จริงๆปืนมันก็ด้วยแหละ มีซากศพที่ แกผู้แกเป็นอะไรอ่ะเป็นพระหลงอันนี้กันเหรอ ไม่มีหมดแล้ว ขอของนอน ครั้งแรกเนี่ยที่ฉันสเตลไม่แตกอ่ะ เดี๋ยวก็แตกแล้วล่ะกูว่านะ ฉันได้ยินคนเดินมา ฉันไม่เห็นตัว มันเดินมาข้างบนใช่ปะ หรือมันเดินมาตรงไหนวะ อยู่ไหนวะ คือได้ยินเสียงคนเดินมา หาแป๊บอ๋อเจอแล้วไปอีกหนึ่ง ไปอีกหนึ่ง ข้างบนมีอีกปะ เหมือนข้างบนยังมีคนนะ มีเจอแล้วเจอแล้ว เราเพื่อนมันไปก่อน แม่งอยู่สองคน กระสุนฉันก็ไม่ได้ย้อยตกสองคนด้วย ไม่มีไม่มีอะไร ไม่มีอะไรสักหน่อย โอ้โอ้โอ้ เตียวแตกจนได้ เอาแต่ แต่แต่ไม่มีใครเหลือแล้ว เอาเตียวไม่แตกค่ะตัวสุดท้ายพอดี <laughs> ขอของด้วยค่ะขอของด้วยค่ะขอของด้วยค่ะ หมดยังคะหมดแล้วเนาะ ไม่มีใครเนาะ โล่งปะโล่งจริงปะ โล่งแหละ อะไรอ่ะกูก็นึกว่าคนอยู่ศพโถให้ตายเถอะ เอา กูไปทางไหนวะ อ๋ออีกทาง แค่หางให้เก็บของ นี่นี่ทางนี้ เสาสัญญาณอยู่บนไหนอยู่ทางนู้นบังเกอร์นี่
This bunker,
ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง
World War Two era,
อาจเป็นของฝั่งญี่ปุ่น
Japanese.
อ๋อมันเต็ม อีตรงนี้ไง เออ ต้องเดินสายใหม่สินะพวกคนนั้นไม่ request ว่าอยากได้ไฟแล้วว่ะโอ้ยไอเวนน้ำเย็นจังเป็นไรไหม ไม่มากทำต่อได้แหละ แล้วมีคนมาติดเกาะเพิ่มกี่คนวะยี่สิบสามสิบคนได้มั้งมีผู้หญิงมาด้วยหลวงพ่อมาไทยแอดก็ไปเชิญมาแล้วคนหนึ่งสำหรับพิธีกรรมเหรออาจจะคืนนี้ได้รู้กัน เสียงมันงูแต่ไม่ใช่หรอกมั้ง เสียงแก๊สแหละ ใช่แหละเสียงท่อแก๊สแหละ โอ้ตัวนี้มีบันทึกให้ด้วย ขอบคุณแต่ไม่อยากอ่าน ขี้เกียจอ่านขี้เกียจแปล หมดแล้วเนาะ หมดแล้วเนาะ กูโผล่ไม่เจอใครใช่ปะ ระวังระวังในนี้น้ำมันเต็มถังเลยนะเว้ยเออ หนักจริงเว้ยเขาจะเอาไปใช้อะไรเนี่ย ใส่เครื่องปั่นไฟแล้วมั้งไอ้หอนั่นใช้ได้ แล้วเราจะขนมันขึ้นมาได้ยังไงวะตูม See you kiss me goodbye แต่ไม่ไฟฉันบินไม่ได้ อีส้วม มีอะไรให้ปะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรเลย มีใครปะ ไม่มีเนาะ ไม่มี เปิดได้อย่างเดียว เปิด กระป๋องเหล็กถังใหญ่ ล็อกเกอร์โบราณ ไม่โบราณหรอกล็อกเกอร์มันจะเก่าเฉยๆแปลว่ามีคนมาอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งแล้วนั่นเนี่ย ขอของคืนด้วยค่ะ ขอของคืนด้วยค่ะ ตรงนี้ไม่มีคนเลยเหรอคะ จุดไฟไม่ได้ค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ กูต้องกลับมาแยะ เหมือนมีไฟนะ แต่มันก็ฝนตกอะ โอ้นุ่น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  โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นจัดจาน หวังว่ามันจะไม่ดับไฟฉันนะ มาเผากันค่ะ ป้ายลัทธิลาก่อน ดับไฟไงวะ คือไม่รู้ยังมีคนอยู่ไหม ไม่มีคน ไม่มีใครเลย มาทำไม มาทำไมไม่อายบ้านนานวลน้อง มากูดูว่ามีปืน โอ้โห มีมือมีด เปิดทางให้กูนี่เอง ฉันก็นึกมาในดง มันใช้เคว้งได้ มันใช้เคว้งตรงนี้ โอเค เข้าใจ แล้วมันใช้เคว้งตรงนี้ได้ด้วย Fuck you baby หาไม่เจอ เดี๋ยวเราก็เผาอีนู่นไปอันหนึ่งก็แล้วกัน คุณต้องปาใส่อะไรวะ เอ๊ะปีนปีนเหรอ เอาปีน คือฉันปาตรงนี้ไปไว้ตรงนู้นได้ใช่ไหม จำได้ว่าฉันเคยปาไปนะ เพื่ออะไรวะ ไม่ใช่ตรงนี้หรอ อ๋อปิดก่อน ปิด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 
หนีไปไหนไม่รอดหรอกคนนอก
เฮ้อะไรเนี่ย
ฉันอยากเห็นเธอไปคุยกับรากมะม่วงแล้ว
ออกไปก่อนออกโอเค อ๋อ ไป
เฮ้ยนั่นมึงจะทำอะไรน่ะ
ลาขาดค่ะ พอมันก็คงไม่รอดหรอก รอดสิแปลกรอดไม่รอดปะ ทำไมมันยังหายใจอยู่อะ อ๋ออ๋อรอรอรอคาตีน อ่าแป๊บหนึ่งนะคะ จุดไฟเลยปะ แป๊บหนึ่งมึงมึงมึงกระอักเลือดอยู่ตรงไปก่อน ขอขอ จะเอาของ ตะเกียงหมดยังอ่ะ ตะเกียง โอ้ตะเกียงหมดแล้ว จุดไฟก็ไม่ได้ โอ้ยจุดไฟได้จุดไฟได้ฉันฉันฉันต้องเดินไปจุดไฟไกลๆรอรอกระอักเลือดไปก่อนนะคะหนูขอจุดไฟก่อนค่ะ มามาแล้วจุดไฟได้แล้ว กระอักเลือดรอแป๊บหนึ่งนะคะ หนูเผาของก่อนค่ะเผาป้ายลัทธิเฮียก่อน ค่ะค่ะกระอักไปก่อนโอเคค่ะกระอักไปก่อน ราชินีฮิมิโกะ อ๋อปืน
ชาติกูที ขอละ
ได้ค่ะ
งั้นก็ลงนรกไปซะ
ในเมื่ออยาก
จบมันซะขอร้อง
เขาบอกว่าเขา ที่เล่นมาไม่เคยเลยอ่ะไม่เคยจบชีวิตเขาเลยอ่ะอ๋อเพิ่งรู้เขาขอให้กดจบชีวิตนี่หว่า <laughs> เปลี่ยนปืนยังไงวะ เอาปืนอย่างนี้
เอาสาดไฟใส่เธอเลย
โอ้แสบตามันชักจ้าซะเหลือเกิน
นางนั่นมีปืนกลหมอบลง
ไปไป มีปืนอยู่คนเดียวหรือไง หมายถึงทั้งทั้งตี้มันมีปืนอยู่คนเดียวหรือไง ไปไป โอเค โอ้ยธนูดีกว่าเยอะเลย โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้วายวายโอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โอ้ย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  แก แกก็เยอะไป กระสุนหมดยังอ่ะ หมดแล้วเนาะ เตรียมปืนให้พร้อมเนาะไม่ธนูดีกว่า โอ้ยตายมันได้ใช้ machine gun อย่างเดียวเลย ก็บอกอยู่ว่าปืนดีกว่า งานยืนนิ่งอ่ามา คือศูนย์เล็งมันไม่ดีไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าใช้จอย มันเล็งยาก ไฟมันก็จ้าเส้นเหลือเกิน มันจึงจ้าเส้นเหลือเกิน มานี่ เรียบร้อย ลงมานี่ โอ้ย แกครบตรงนั้นยังไงก็ไม่รอด เอ้า โดนระเบิดแต่มันไม่ตายได้ไงวะ หมดแล้วเนาะ หมดแล้ว โอ้ยไม่ไหวแล้วออกไป มึงด้วย อ้อ โอ้ถนอมสายตาฉันหน่อย เออเอออย่าปล่อยให้แสงสีฟ้าทำลายดวงตา แต่เราไม่มีสปอนเซอร์ดังนั้นเราไม่โฆษณา สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ ขอบคุณสำหรับของฟูฟู อ้อมีของ
หลวงพ่อมัธยัสถ์จะนำอิสรภาพมาสู่เรา เพื่ออะไร ยังไง
ไม่รู้สิ เอ๊มีไฟปะวะ โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟมีไหมเจ้าขา ออกไปจ้ามันจ้าเกินไป โอ้เมื่อมีไฟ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  มีไหมอ๋อมีมีแคมป์ไฟอยู่มีแบบมีเป็นแคมป์ไฟเลยอ่ะ อ๋อ skill มีสองแล้วแถม up ได้ตั้งเยอะด้วย เอาอะไรก่อนดี skill combat นะ อ๋อ มันอันนี้อยู่แล้วเนาะ มึงกลับไปแล้วเหรอ ให้ตายเถอะ B แล้ว Y ดูอันนี้สิ อันนี้ก่อน อ่า เน้นธนู เราเน้นธนู อัพธนู อัพได้เลย อัพปืน อันนี้ไม่ต้องอัพ โอ้โห ทำไมมันปืนแบบไทยประดิษฐ์ขนาดนั้นวะ โอ้ยลดการดีด ไทยประดิษฐ์มากเลย อันนี้แมกกาซีนเหรอ เอาจริงนะฉันก็ไม่ค่อยจะเป็นขนาดนั้นปะ อันนี้ มีเก็บเสียงให้แล้วเหรอ เอานี้อีกอันหนึ่งก่อน แล้วก็มาอันนี้ ถ้าจะใช้อันนี้ต้องการแม็กเพิ่มนิดนึง แล้วก็ แล้วก็ไม่มีตังค์ แต่นี้ได้อยู่ เหลือสิบเอ็ดบาท แป๊บนึง ว่าจะทำตั้งนานแล้ว นี่ยังอยากทำตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแต่ลืม ไป มาป่าเหมือนมาเที่ยว ชุดแค่เปลี่ยนสีนิดหน่อย เอ๊ะห้องเมื่อกี้ไม่มีอะไรหรอ ไม่มีหรอกไปเถอะ มาทำไมคะ ไป เปิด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  มันดูมีอะไรสักอย่าง โอเค โอ้โหใบไม้ขึ้นขนาดนี้มึงจะเป็นใช้งานได้จริงๆใช่ปะ โอ้โหหลุดมาด้วย
อเล็ก ยังอยู่ไหม อยู่ แผงควบคุมพังหมดแล้ว เวรแล้วไง เว้นแต่เธอจะเห็นกล่องวิทยุแถวนั้น เธอเอามาไปติดตั้งแบบแมนนวลที่แผงควบคุมหลักได้ โอเค ดูไม่ยากเท่าไหร่นี่ ใช่ ไม่ยาก แต่ก็ต้องหาให้เจอก่อน ตรงหอสัญญาณน่ะแผงควบคุมมักถูกติดตั้งไว้ที่สูงๆแบบ สูงมากๆอ่ะ ปีนขึ้นอีกแล้วสินะ โอ้โหเธอ
ข่าวดีดี อ่า ขอบคุณสำหรับไดอารี่ ข่าวดีดี โอเค แหมเก่าขนาดนี้มันก็ต้อง อะไรอะ sacrifice วิดีโอ sacrifice ไม่ใช่ ร้อนค่ะร้อนร้อน ไป ไปทางไหนวะ ไปสิเออกว่าจะยอมไปได้นะ โอ้ย ตกใจ ก้มปะ อ๋อก็แค่เดินต่อไป เก็บด้านหน้าหน่อยค่ะ เก็บหัวด้วยค่ะหัว
หอสัญญาณนั่นช่วยเราได้แน่
จ้า หัวเธอไม่เคยไหม้เลย แล้วก็ Y เออ พื้นที่นี้มันอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวฝนเดี๋ยวหิมะ แกฉันอยู่ในโลกไหนวันนี้มีครบทุกอย่างในที่เดียว อ้าเจอแคมป์ไฟแล้ว
หิมะเหรอ นี่ไม่ธรรมดาแล้ว
ก็ใช่ไงมันไม่ธรรมดามันไม่ธรรมดาจริงเมื่อกี้กูเพิ่งผ่านฝนมาตรงนี้กูมาไฟแล้วมาหิมะแล้วแบบ วัด มีทั้งป่าร้อนชื้นแล้วก็เขตหนาวเย็นนี่ฉันเพิ่งขึ้นมาข้างบนแค่นิดเดียวเองไม่ใช่หรอ ทำไมตรงนี้มันหิมะเร็วเด็ด เอาล่ะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลากันไปกันก่อนลากันไปกันก่อนและ <laughs> ลากันไปก่อน Adios อี พี หน้าก็คือ part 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 หน้าก็คือ ข้างบน จ้ะข้างบน ดูสภาพ มองอะไรฮะ อ๋อมองกาไม่ใช่พวกมองปั้นสัตว์ไม่ใช่มันเคนมันเสาไฟฟ้าจะชัด